นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ อร่อย ผักอร่อยของเรา แล้วก็มนจะหมกใส่ไก่ค่ะ นะครับไก่ก็ หมกใส่ไก่นะครับ แล้วก็จะเด็ด ใส่นั่นนี้ หมกใส่ไก่ก็เหมือนหมกปลาหมกอะไรทั่วไปนะเอฟ อะไรเงี้ย แต่มันก็จะเลือกเอาที่มันอ่อนๆอย่างเงี้ย ถ้าไม่ใส่ไก่มันจะไม่อร่อยเนาะมันต้องใส่ไก่แล้วก็มันคู่กันมาเนาะครับ นั่นเขาเรียกเขาเรียกว่าผักนิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะพี่น้อง ผักนิ่มไม่รู้ว่าบ้านบ้านพี่น้องเขาเรียกผักอะไรนะครับรู้จักกันเปล่า แล้วก็เคยกินกันหรือเปล่านะครับเนาะ ปีนึงมันจะได้กินข้างเดียวนะครับเกียงพระจีทุนเอาไว้ ผักเออเออแค่ไอผักนี่เออสีตั้งสีตั้งแคบก็เลย แล้วมนก็จะขออนุญาตเด็ดก่อนนะครับแต่ถ่ายเป็นที่ละขั้นตอนไป เนาะ หรือว่าเอาไปแกง เอาไปแกงใส่ผักอ้อยเยี่ยมใส่ชะอมก็อร่อยนะครับ พี่น้องเราก็มาทำเครื่องปรุงกันเลยนะ อันนั้นก็คือเนื้อไก่แล้วก็มะเขือเทศนะครับ เนื้อไก่แล้วก็มะเขือเทศนะ แล้วก็มันก็เลยใส่ลงไปตรงนี้เลย แล้วก็จะมาห่อตองมันจะทำเป็นสองหมกใหญ่ๆเลยนะเพราะว่าจะได้กินกันทุกคนนะครับ นั่นก็คือเป็นขมิ้นค่ะได้ใส่ขมิ้นไปด้วย ก็ไกลๆกัน นี่นะฮะแล้วก็ อันนี้ใส่ สลด แล้วก็เกลือ นี่ฮะ ใส่เกลือ อืม แล้วจากนั้นก็มนก็จะต้องขยำแบบนี้นะครับ ขยำเพื่อว่า อ่าทั้งเนื้อไก่แล้วก็ผักของอันนี้ แล้วก็เอาไปหมกครับ แต่ว่ามนจะขยำอีกที่หนึ่งก่อนนะฮะ ไก่เนี่ยมนก็จะเนียนเป็นแบบว่าตรงตูดตรงอันมันๆนะครับที่ตูดตูดไก่อ่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เรื่องแบบนี้ ไอ้ชะตั้งไป ใบตองก็อยู่นี่นะครับ เดี๋ยวตอนนี้มนจะ เอาไปห่อใบตองนะฮะ เดี๋ยวตอนห่อ เดี๋ยวบอกเลยว่าพงโทรศัพท์แบต แบตมันหมดนะฮะ มันจะไม่ไม่ไม่ทำให้ดูตอนห่อนะครับอันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ห่อแล้วก็เอาไปย่างไฟนะฮะ
สวัสดีครับ
เขาจะเจ้าตีตั้งแต่เมื่อวานนั้นนะครับคือผักนิ่มนะฮะ อันนี้คือผักนิ่มหมกไก่ แล้วก็ แกงปลานะครับแกงปลาภูเขา
อืม
มีปูแกงมีปูด้วยนะครับ
อันที่ไหนมันปันเราเนี่ยให้วันนี้วันน่ะ
ปลามุ่งปลามุ่ง สวยๆนะครับแกงปลานี่ครับ เนื้อปลาจะเนียนมากนะฮะนี่ ชอบ อืม น้ำปูขัดไม่ได้เลยครับ แฟนส่งมาให้ อืม เสียงเมียอ่อนไม่จากเสียงเมียอ่อนล่อจากอะไรของพ่อ
อืม
มาหน่อยเมียวเมียวเมียวมา อืม นี่ครับ
เนี่ยผมพี่น้องไล่ไล่อย่างไหน
มาลองวันมาต้มปลาร้าไปแบบนี้ ก็เป็นอดยากอดยากหน้าบ้านเต็มทั้งของ
มัน
แต่ทางขยะนะ
มันตัวใหญ่นะ
นี่ไม่พออ่ะ
ตอกอืมมันน้อย น่าทำหน้าลงหมุนหมุน
น้ำมันเหลืองจ้ะมาเดี๋ยวนี้ก็พูด
ไปนี่หรอ อืม
ปลามุ่งครั้งได้น้ำ ตัวใหญ่อย่างกินคนละครึ่ง น้องเล่นเขาก็ ตื่นเช้ามาแล้วก็ ทอดกรอบแล้วก็เอาปลาไปโรงเรียนนะคะวันนี้ เขาไม่ได้มาร่วมวงด้วยน้องเก่งก็ไปแล้ววันนี้
นั่นที่จริงแล้วหมอขึ้นปุ๊บปุ๊บป๊อกป๊อกหน่อย มันลุกในกำหัว
อืม
อืมมันจะมาจำอย่างนั้น
เนี่ย
อืม อืมอืม
เอาพี่จ้างห้อง
เห็นคือน้อง
ว่าบ่ายว่า
อัน เนี่ย
เราเริ่มจะเป็นหัวจริงตัว นี่ของเอฟ อืมนี่อย่าตามมากินได้กับคนเงินเนาะ นี่ขันเขาโยนเมียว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  เมียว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  เป็นเมียวสว่างค่ะ อืม อืมเข้าตาวะ ไม่ยินถึงปลา
อืมสามารถแลเมียหลงได้ไหมเนาะ
ถึงฮะ
อืม
เมียหลวงนั่นเนี่ย
อืม เนี่ยลงหน้าหมุนผมยังให้บอกว่ามันเมียแล้วนะ
น้องเดี๋ยวมาจอมมันนะ
เออ เราเมียผมฮะ อืมนี่ระวัง
ว่าจะมีห้องแบบนี้ห้องต้องไม่เข้านั่น ห้องอยู่เข้า อร่อย ผักนิ่มแอบอร่อยมาก อร่อยเผ็ด ร้อนร้อนครับพี่น้อง เผ็ดตัวจิ้ว นะครับพี่น้องเดี๋ยวมันจะลาพี่น้องไว้ก่อนนะครับสำหรับคลิปกินผักนิ่มแกงอันแบบ ผักนิ่มแอปใส่หนังอ่าใส่เนื้อไก่แล้วก็มีแกงปลานะครับเพราะว่า เดี๋ยวยังอิ่มนะครับมนลาไปก่อนเพราะว่ายังไงมนต้องไป อ่าตอนตั้งแต่ต้นเก็บผักนิ่มตั้งแต่ต้นมาหมกนะครับเดี๋ยวมันยาวเกินไปนะครับขอบคุณที่ติดตามครับพี่น้อง
ขอบคุณครับ